นี่เป็นภาพเหตุการณ์ระทึก รถบรรทุก ยางระเบิด เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงตามท้องถนน ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด และเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่อาจส่งผลต่อชีวิต ทรัพย์สินของท่านและผู้อื่น สาเหตุของอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดจากการเสื่อมสภาพของยางที่ขาดการดูแลรักษา อย่าปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิด ควรนำรถของคุณเข้าตรวจเช็คสภาพอย่างสม่ำเสมอ อย่าปล่อยให้ความประมาทมาทำลายชีวิตและทรัพย์สินของคุณและผู้อื่น ที่ฮีโน่มิตซุยเป็นศูนย์บริการอันดับต้นๆของประเทศไทย เราตรวจเช็คด้วยช่างที่มีประสบการณ์ ตรวจเช็คละเอียดทุกจุด บริการครบวงจร รับประกันงานซ่อมพร้อมดูแลรถของคุณให้มั่นใจทุกการเดินทางค่ะ ซ่อมให้ครบจบที่เรา ฮีโน่มิตซุยพร้อมลุยไปกับคุณค่ะ